รู้หรือไม่ทำไมนมกล่องนี้ถึงชื่อว่านม Thai-Denmark นมกล่องนี้เริ่มต้นมาจากเมื่อตอนที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระราชินีเดินทางไปประเทศเดนมาร์ก พระองค์ทรงประทับใจในกิจการโคนมมาก เพราะพระองค์อยากให้คนไทยดื่มนมที่ดีมีประโยชน์ และยังสามารถสร้างอาชีพที่มั่นคงให้แก่ประชาชนชาวไทยได้อีกด้วย จากนั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงได้ก่อตั้งฟาร์มโคนม Thai-Denmark แห่งแรกในประเทศไทยที่อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี และได้เสด็จมาประกอบพิธีเปิดฟาร์มโคนม และศูนย์ฝึกการเลี้ยงโคนมอย่างเป็นทางการ ณ อาคารฟาร์ม หนึ่งเก้าหกสอง เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า หลังจากที่ได้ศึกษาหาความรู้ว่านม Thai-Denmark ที่ดื่มนี้มาจากที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อยากให้คนไทยมีนมที่ดีดื่ม และเกษตรกรมีความมั่นคงและยั่งยืน ทำให้รู้สึกซาบซึ้งและภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย เพราะเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นห่วงชาวไทย และเหน็ดเหนื่อยตลอดมาเพื่อประโยชน์สุขของชาวไทยทุกคน